สงสัยคงจะผ่าไม่ได้ ต้องแยกประสาทกับเส้นเลือดให้ออกห่างก่อน คุณช่วยแหกให้หน่อยได้ไหม
ฮะ
ทนเสียวได้ไหม
ทนได้
อ๋องั้นแหกเลยเอาเห็นหัวกระสุนหรือยัง
ที่สีดำๆนั่นเหรอ
ไม่ใช่สีดำนั้นเอ็นขาอยู่สูงอีกนิดนึง
สีขาวเหรอ
ไม่ใช่สีขาวคือกระดูกข้างๆสีเงินนั่นน่ะ
อ๋อเห็นแล้วแต่มันอยู่ลึกมากเลยอะ
กระสุนปืน ช่วยตอกเนื้อให้แยกออกก่อน
ฮะตอกเลยเหรอ
ตอกเลย
เอางี้เลยเหรอ
ไม่งั้นจะทำยังไงล่ะ
ไม่ต้องใช้ยาชาเหรอ
อ๋อใช้สิ นี่ เปิดวิดีโอนี่ก็ใช้ได้แล้ว
ใส่ผิดม้วนหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอก นี่แหละวิธีคลายความเจ็บปวดละ
มันเป็นหนังปลุกใจเสือป่าต่างหากแล้วนึกว่าไม่รู้หรือไง
มาประยุกต์ใหม่ไง ไอการใช้ยาชามันล้าสมัยแล้วสมัยก่อนนะมีนักพรต ใช้การเดินหมากขับพิษในร่างกายแต่วันนี้ ผมพยัคฆ์ไม่ร้ายคั้งคั้งฉิกใช้วิธีดูหนัง X แล้วพาเอากระสุนออกได้เลย
Oh, I coming. Oh,
เริ่มได้แล้วเดี๋ยวค่อยดูก็ได้อุ้ยติดใจแล้วสิ
oh, yeah, good, good, good.
โอ้
Oh, oh,
โอ้ โอ้โอ้
กระสุนมันอยู่ใกล้กระดูกมากเลยข้างๆยังมีเส้นประสาทอีกเยอะต้องเจ็บหน่อยนะ
โอ้หุ่นบ้าชิบหายเลยโอ้โอ้
Oh, yeah,
โอ้
oh,
โอ้โอ้
oh, good.
โอ้โอ้
คือ
อ้าวหยุดทำไมล่ะ อ๋อ ผมรวมกำลังทุกส่วนไว้ในจุดเดียวกันและไม่ต้องเสียเลือดมากไงไม่สนใจจุดของผมหรอกกูต่อไปเถอะ
มันโผล่ขึ้นมาใหญ่แล้วปิดหน่อยได้มาก
จะฮะ ปิดก็ได้สงบไปน้อง อ๋อแรงอีกหน่อยอ๋อแรง
ทำไมแรงไปเหรอ
โอ้ ผมไม่ได้บอกคุณผมกำลังไซกับหนังต่างหากแล้วโอ้โอ้
อ๋อขอโทษนะ
โอ้ โอ้
เอ้ยเลือดทะลักใหญ่แล้ว
อ้าวแย่แล้วคุณทำเส้นเลือดผมแตกแล้วรู้หรือเปล่าเนี่ย
ทำไงดี